เอ้ยครับ จ้า มา สวัสดีทุกคนนะครับ
เข้าเรื่องเลยจ้ะเดินหน้าเข้าเลยฟรี
ก้าวเล็กก้าวใหญ่
ก้าวพอประมาณปกติจ้ะ
ได้ไหมข้างหลัง
ได้ ไปเลยจ้า อ่ะ โอเคเอาเรื่อง
ครับ
ละครมีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ก็อันนี้ถามแล้วใช่ไหม
ถามแล้วค่ะ
ก็ปีนี้มีคุณชายครับก็เป็นการเรียกว่าพลิกบทบาทครั้งใหญ่ของตัวเอง
เออ อืม อืมอืมอืมถูก
ก็เป็นครั้งแรกที่รับบทเป็น LGBTQ ครับ
LGBT อืมจ้ะเออเรื่องนี้ถูกจับตาเยอะเหมือนกันในหลายๆประเด็นเลย
ตัดสินใจนานไหมเอาจริงๆผมอยากรับบทแบบนี้มานานแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นอีกบันไดขั้นหนึ่งสำหรับเราให้เราพิสูจน์ตัวเอง
อืมอืม
ต้องไปเรียนรู้อะไรไหมคะด้วยเออ
ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับนอกจากแบบคุยกับพี่ๆเพื่อนๆที่เขาเป็น
อืมอืมอืม
ว่าแบบ มันเป็นยังไงอะไรคือก็ถามเหมือนแบบก็เหมือนถามชีวิตปกติคนทั่วไปอะครับ
เออ
แล้วก็แบบเรียนรู้ นอกจากบทแล้วก็คือดูพวกรายการ
ครับ
ต่างๆที่แบบ พิธีกรเป็น LGBTQ ที่แบบเป็นคนดำเนินรายการแล้วก็ดูอากัปกิริยาดูวิธีคิดของเขา
อืมอืมอืม อืม อืมอืมจ้ะฟิล์มรู้สึกถูกจับตาเรื่องนี้เป็นพิเศษไหมในหลายๆประเด็นยก LGBT ก็ดีเรื่องพี่แตงโมเปลี่ยนตัวอะไรก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็น
นิดนึงิเนาะ
ดนึงครับนิดนึง
เออการในการทำงานมันมีความเกรงไหมลูกหรือว่ายังไง
เกรงไหมเกรงไหมไม่เกรงครับแต่ว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเพราะว่า
เออ <laughs> อารมณ์เยอะ
ด้วยความที่เรื่องนี้ เราไม่เคยรับบทเป็น LGBTQ เราก็จะไม่เข้าใจว่า
อืม
คนที่เขาเป็น LGBTQ เขามีความรู้สึกอะไรคิดอะไรอยู่อะไรแบบนี้ครับ
อืมอืมอืมซึ่งการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา รู้สึกผ่าน
ช่วงแรกๆยากครับยอมรับเลยว่ายากมากแต่ว่าพอจูนอินกับตัวละครได้คือเข้าใจตัวละครมันก็
เออ
ผมก็คือคนหนึ่งคนนั่นเอง
อืม
คือมนุษย์ธรรมดาทั่วไปหนึ่งคน
คิดว่าอะไรที่ยากที่สุด พอได้เล่นพอได้
ด้วย เรื่องที่มันเกิดในยุคพ.ศ. ประมาณสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
แล้วเราเป็นลูกชายคนโตของตระกูลเราต้องสืบทอดแล้วเราเป็น
จ้ะ จ้ะ
LGBTQ ซึ่งในยุคสมัยนั้นยังไม่เป็นที่ยอมรับมันก็จะถูกกดดันในหลายๆอย่างมากๆ
อืมอืมอืม love scene ยากไหมจ๊ะ
เข้าประเด็นเลยนะเอาตรงๆเลย
เออ
แบบไม่อ้อมค้อมแบบ
love scene ไม่เอาหรอก มันยากเออมันเขินไหมยากไหม
พอแล้ว
love scene
ช่วงแรกๆก็นิดนึงครับ
เออ
ช่วงแรกๆที่แบบเรายังไม่เข้าใจตัวละครทั้งหมดก็จะมีความ เคอะเขินนิดนึง
เออ
แต่พอเขาจะพอเราเป็นตัวละครได้แบบ100%แล้วมันก็ ไม่เขิน
มีอะไรที่เป็นจริงบ้างจับจริงจูบจริงหอมแก้มจริงอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าไปดูในละครดีกว่ามั้งพูด spoil ไปขนาดนี้เดี๋ยวคนจะไม่ด
<laughs> เออแตู่มันก็มีจริงอยู่บ้างเนาะ
ก็มีครับมียอมรับว่ามี
อ่า โอเครอดูเรื่อง
อ่ะ ครับ
แล้วก็ฝากคุณชายหน่อยฝากคุณชายหน่อย
ก็ฝากติดตามละครคุณชายด้วยนะครับคือนอกจากจะเป็นการที่ผมพลิกบทบาทมารับบทเป็น LGBTQ แล้วยังมีนักแสดงมากฝีมือไม่ว่าจะเป็นพี่แท่งพี่ป๊อกพี่เป้ยพี่กิ๊กพี่เต๋าพี่หญิงแล้วก็คนอื่นๆอีกมากมายละครแบบเข้มข้นมากไม่อยากให้พลาดจริงๆ
อืม อืม จ้ะ ครับ อืม
อืม
สนุกมาก
อืม จ้ะ
อ่ะกับเรื่องปรางเพราะว่าด้วยความ
ทำ ประเด็นประเด็น
ค่ะเข้าประเด็นเลยมา
ที่แบบเล่นกัน
ถูกโยงถูกโยง
เข้าประเด็นเลย
ด้วยความที่เล่นกันล่าสุดเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยว่าแบบเราแบบช่วยดูแลหัวใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อะไร
ช่วยดูแลหัวใจช่วงที่เขาอาจจะว่างๆในตอนนั้น
ช่วยดูแลหัวใจ ครับ
จริงๆทราบไหมคะณตอนนั้น
ทราบว่า
ว่ามีไปปิดกล้องละครกัน
ทราบข่าวบ้างไหมว่า เขามีปัญหากัน
ทราบข่าวครับ
เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็เป็นเรื่องปกติก็เราทำงานด้วยกันเราสนิทกัน
อืม
แล้วก็เขาก็มีข่าวพอดี
อืม
มันก็ไม่แปลกที่เราจะถูกโยง
อืม
ถูกจับตามอง ก็เป็นเรื่องปกติ
ซีเรียสไหมฟิล์มซีเรียสไหม
ส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสครับ
อืม
ผมรู้สึกว่า ก็เป็นปกติอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไร
อืมอืม
แต่วันนี้ปาเขาก็ให้สัมภาษณ์มาแล้วว่า
เขา
ขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้อง
ที่โดนลากมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ฝั่งปางพูดอะไรกับเราบ้าง
อะไรนะฮะ
คุยกันไหมคะหลังจากที่เป็นข่าว
ก็มีบ้างครับมีบ้างก็เข้าใจเขาตั้งแต่แรกแต่บอกเลยว่า
อืม
ก็ไม่ได้มีอะไรจริงๆ
หลายคนจะมองว่าฟิล์มมาดามใจในช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความที่สนิทกันมากกว่าเราเล่นกันเหมือนเป็นพี่น้องกันอ่ะคือมันเรา
เออ
คือด้วยความเป็นพระเอกนางเอกอ่ะ
อืม
จะผมรู้สึกว่าการที่แบบเราไม่มีกำแพงตอนเราเล่นละครเราสนิทกันมันทำให้เรากล้าที่จะเล่นเราเต็มที่เต็มร้อยทั้งสองฝ่ายมันก็ทำให้ผลงานของเราออกมาดีขอโทษครับ
อืม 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 อืมอืมอืม
มันก็ทำให้ผลงานของเราออกมาดีคือ
เออ
ผมก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสกับข่าวสักเท่าไหร่เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันก็ต้อง
อืมอืม อืม
ถูกโยงเป็นเรื่องปกติ
เออ เออ
ช่วงที่เป็นข่าวมากเราเห็นปางเจอปางมี
จริงๆนะตอนนั้นเขาแบบ
เศร้า
มีอาการอะไรไหมที่เราแบบเป็นห่วง
มีอารมณ์เศร้าหรืออะไรยังไงไหมคะ
ไม่เลยครับพี่ปางก็เป็นปกติทุกอย่างเลย
เออเขาปรึกษาเราเรื่องตรงนี้บ้างไหม
อันนี้ มีพูดบ้างนิดหน่อยนิดหน่อย
เออ
แล้วเราให้กำลังใจหรือบอก
ก็บอกเขาว่าก็พี่เลือกอะไรก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพี่
อืมอืม
แสดงว่าเขาค่อนข้างเชื่อใจเรา
ไว้ใจเราเหมือนกัน
ไว้ใจ
ใน
นะ
เราพอได้
การที่เราปรึกษา
มีการพูดคุยเรื่องนี้กัน
ผมก็ทำงานด้วยกันเนาะมันก็ผมว่ามันแปลกเหรอแปลกไหม
บางคนอาจจะไม่พูดเลยเพราะเป็นเรื่องส่วน
ก็
แต่อันนี้
เขานิดหน่อยครับไม่ได้ลงลึกอะไรเยอะมาก ก็มีพูดบ้างนิดหน่อย
อืมเขินไหมเวลาคนแซวว่าเป็นมือที่โดนโยงอ่ะมันแบบ
ผมว่ามันไม่ควรเขินนะ
รู้สึกซีเรียส ไม่ไม่ไม่พี่ถามผิดมันซีเรียสไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสครับเพราะว่าเรารู้อยู่แก่ใจแล้วว่า
เออ เออ
เราไม่ได้ เข้าไป
ในตรงนั้น
ในความสัมพันธ์แบบนั้นในความสัมพันธ์แบบนั้นดีกว่าคือเราเข้าไปในความสัมพันธ์แบบเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
เออ เออเออเออ อืม อืมอืม
เราคือเราบริสุทธิ์ใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ค่ะเออ
เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรกับข่าวนี้
เอออย่างช่วงที่แบบว่าอาจจะมีคอมเมนต์เล่นๆกับพี่ปรางใต้รูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนอาจจะแบบยิ่งโยง
ต่อไปเราจะระวังไหม
เออมันคนอาจจะแบบต้องระวัง
มันจะเกรงมันจะ
ผมว่า
ขึ้นไหม
เกรงมากขึ้นไหม
คอมเมนต์ผมถ้าใครตามอ่านจะรู้ว่าคือ เราบริสุทธิ์ใจมากเราเพียวมากที่
เออ
จะเข้าหาเขา
อืม
คือเป็นเหมือนเพื่อนพี่น้องแบบเป็นคอมเมนต์กวนๆมากกว่ามันไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นจริงๆใช่
อืมอืม ไม่ได้มีนัยยะอะไรเออเออแล้วจริงๆเราเหมือนจริงๆเราควรรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ชอบชื่นชอบพี่ปรางอยู่แล้ว
ก็ชื่นชอบจริงๆครับ
มันก็เออ <laughs> มัน
หมายถึงว่าแบบเราปลื้มเขาด้วยความสวยของเขาแต่คือ
ปลื้มเออ
ผมอย่างที่ผมบอกไปคือผมเข้าหาพี่ปรางด้วยความสัมพันธ์ที่เป็นพี่น้องกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า
อืมอืมอืม
เป็นแบบนี้มันดีที่สุด
อืมอืม
แล้วถ้าในอนาคตล่ะคะ มีโอกาสไหมเป็นไปได้ไหม
โอ้ในอนาคต ผมว่า มันเป็นเรื่องของอนาคตจริงๆอ่ะแต่ว่าทุกวันนี้มันเป็นความสัมพันธ์แบบพี่น้องจริงๆแล้ว
อืม
มันสบายใจที่มันเป็นแบบนี้จริงๆผมว่า
เออ
เป็นแบบนี้ตอนนี้มันดีที่สุดแล้วอนาคตเรื่องของมัน
อืม
ฟิล์มเคลียร์ชัดไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรในความหมายเออพี่ปางเขาจะบอกว่าหลายคนที่มาโยงเนี่ยเขาเกรงใจมากๆที่ต้องแบบมาเป็นข่าวเขาอยากจะบอกอะไรกับพี่ปางไหมเออ
ไม่มีอะไรจริงๆครับไม่มีอะไรจริงๆ อันนี้จริงๆก็เคยพูดกันไปแล้วเพราะว่าแบบเวลาเล่นละครด้วยกันเราก็มีพูดกันบ้างเขาก็เหมือนเขาก็มาขอโทษอะไรแบบเนี้ยซึ่งเราก็บอกเขาไปว่า
เออ อืม
คือเราไม่ได้โกรธอะไรคือ
จ้ะ
ผมอยู่ support พี่อยู่แล้ว
อืม
แค่นั้นเลย ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ต้องพูดอะไรอ่ะ
มันสบายใจ
ก็สบายใจครับสบายใจไม่ได้โกรธอะไรเขาจริงๆ
อืมอืมอืม
พอมีคนจับตามองอะค่ะหลังจากนี้เราจะเกรงไหมในการเข้าหาหรือพูดคุยกับปรางอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมว่า สิ่งที่ผมทำมันก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วก็ไม่เกรงนะ
อืม
ไม่เกรงต้องเกรงเหรอ ผมต้องเกรงไหม
<laughs> เออสบายสบายเออ
ก็สบายสบายเป็นตัวเองเพราะว่าเราก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว
ถ้าอนาคตมันพัฒนาได้ก็ให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติอย่างนี้ไหม
มัน
<laughs>
ทุก ผมไม่อันนี้ตอบไม่ได้จริงมันเป็นเรื่องของอนาคตอะแต่
เออ เออ
พูดได้แค่ว่าณวันเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยเราเป็นพี่น้องกันแบบ บริสุทธิ์ใจจริงๆอะแล้วมันก็ดีอยู่แล้วก็
จ้ะเออ
ขอเก็บความสัมพันธ์แบบนี้ไว้ดีกว่า
อืมจริงๆเวลาทำงานด้วยกันด้วยความที่ปลื้มเขาอยู่แล้วมีซีนเขินหรือว่าทำให้เราหวั่นไหวหรืออะไรยังไงบ้างไหมครับ
เขินไหม
เออ
ก็มีครับแต่ว่าเขาไม่เคยเชื่อผมเลย เขาไม่เคยเชื่อผมเลย
<laughs> เออ
ด้วยความที่ผมเข้าหาเขาแบบนี้ด้วยมั้งแบบเป็นพี่น้องกันอ่ะมันมีอะไรก็พูดกับเขาตรงๆ
อืม อืมอืมก็ไม่ได้หวั่นไหวอะไรก็คือแบบการทำงานอย่างหนึ่ง
ก็คือเป็นการทำงาน
อืม
แบบ100%จริงๆเป็นพี่น้องกันแบบ100%จริงๆ
จ้ะ
แล้วปรางน่ารักตรงสเปคไหมคะ
สรุปว่าเคลียร์เนาะไม่มี
อะไรนะ
ปราง
ปราง
ครับ
น่ารักยังไงบ้าง
น่ารักตรงสเปคไหม
น่ารักไหมสเปคเหรอ
เอาถามเผื่อไงถามเผื่ออนาคต
พอแก่แล้วเริ่มไม่มีสเปคแล้วล่ะ
โอ้ย
แต่ถามว่าสวยไหมสวยสวยมาก
เออ
สวยครับ
ก็คือเคลียร์ชัดเนาะไม่มีอะไร
เสียชัด
ไม่มีอะไรจริงๆครับ
จ้ะ น่ารักขอบคุณค่ะแหมช่องวันตบคำถามสุดท้ายน่ารัก
เคลียร์กันนะ อ่ะจริงๆเคลียร์จริงๆว่าแบบเราบริสุทธิ์ใจ
เอ อเชื่อฉันเชื่อ